สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการเม้าท์ข่าวดังนะคะ อยู่กับเราสองคนเช่นเคยค่ะ มีเรื่องราวแซ่บๆของเหล่าดารามาเมาท์ให้คุณผู้ชมได้ฟังกันอีกเช่นเคยนะคะไม่รอช้าค่ะไปที่ประเด็นแรกนะคะสำหรับสาวแอลลี่นะคะที่ขอออกมาปกป้องตัวเองบ้างเพราะว่าหลังจากเมื่อก่อนเนี่ยโหโดนบูลลี่เรื่องเสียงเอ่ยเรื่องหน้าตาฉันงงมากโดนด่าว่าไม่สวย
ค่ะ อืม เรื่องรูปร่างหน้าตาด้วย อืม
แอลลี่ไม่สวยแล้วคือแล้วนี่
ใครจะสวย
คือ <laughs> ใช่ก็แบบก็ค่อนข้างตกใจเหมือนกันที่แบบน้องแอลลี่ก็แบบ โดนบูลลี่เรื่องหน้าตาอะไรแบบนี้
ก็ตอนนั้นมันเด็กไง
ใช่ ซึ่งแบบทางแอลลี่เองก็ตกใจว่าอุ๊ยเกิดอะไรขึ้นแอลลี่ไม่ get เลยอะไรแบบนี้ แต่ล่าสุดก็ขอออกมาปกป้องตัวเองบ้างนะคะอาจจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปฟังจากปากแอลลี่กันเลยดีกว่าค่ะ
จริงๆหนูแบบไม่ได้อยากให้ทุกคนไปสนใจสิ่งนั้นเลยเพราะว่าหนูเหมือนหนูก็ออกมาพูดหลายรอบเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้เพราะว่าหนูชอบโดน
ค่ะ อืม อืม
มากๆเลยค่ะ
เหมือนคนพูดถึงเยอะกับคลิปสัมภาษณ์อันนั้น
หมายถึงว่า ใช่ค่ะคือเหมือนกับว่าไม่ได้ชอบโดนแต่ว่าหนูจะมีคนคอมเมนต์แบบนั้นเยอะซึ่งจริงๆแล้วหนูเข้าใจมากๆกับแบบสิ่งนี้แล้วก็ไม่เคยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมเราต้องโดนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าวันนั้นที่หนูรู้สึกว่าอยากจะตอบกลับบ้างคือหนูอยากให้ทุกคนได้รู้ว่าการคอมเมนต์ของเรามันสำคัญมากๆการที่เราคอมเมนต์หนึ่งสิ่งไปบนออนไลน์แล้วแท็กคนนั้นที่เราอาจจะไม่ได้ชื่นชอบอย่างเงี้ยค่ะมันทำให้เขาแบบ
อืม อืม
จิตใจ เศร้าโศกได้
อืมเออ
ใช่ค่ะแล้วเขาอาจจะโดนเอฟเฟกต์
อืม
แบบว่าใน way ในหลายๆ way ได้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม จริงๆที่ผ่านมาเรารับเยอะไหมคะคนที่เข้ามาพูดถึงเรา
เยอะเยอะค่ะแต่ว่าหนูว่าด้วยความที่หนูอยู่ในวงการมาค่อนข้างแป๊บหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยค่ะโดนเราก็รู้สึกว่าไม่เป็นไรแต่ว่าด้วยความที่รอบนี้มันค่อนข้างแรงนิดนึงด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เขาติดแท็กมาด้วยหนูก็เลยเห็น
ประมาณหนึ่ง อืม เออ
ใช่ค่ะแล้วก็ หนูอยาก stand up เพื่อตัวเองบ้างค่ะเพราะว่าที่ผ่านมาหนูจะไม่ค่อยได้ออกมาตอบโต้โดยตรงว่าหนูเห็นนะหนูจะพูดรวมๆตลอดว่าเออคนพูดว่าหนูหน้าตาเป็นอย่างนี้คนพูดว่าหนูเป็นอย่างนี้อย่างนี้อะไรเงี้ยค่ะซึ่งจริงๆแล้วแบบรู้สึกว่าอยาก
อืม
ให้กำลังใจคนที่โดนเหมือนกันว่าเรามีสิทธิ์ที่จะ stand up for ตัวเองแล้วเราก็ควรที่จะตอบกลับว่าเราไม่โอเคกับสิ่งนี้คำพูดมันไม่โอเคค่ะ
เหมือนมันโดนเยอะแล้วมันแบบทนไม่ไหวอย่างงี้ป่ะคะแอลลี่
ไม่ไม่ด้วยค่ะจริงๆแล้วหนูรู้สึกว่ามันเป็นแบบ มันเป็น moment ที่ใช่ ที่หนูอยากบอกเขาว่าสิ่งที่เขาพูดมันสำคัญมากๆค่ะทุกสิ่งที่เราพูดมันสำคัญแล้วก็อยากให้ใช้โซเชียลมีเดียกันในแบบที่ดีค่ะแล้วก็อยากให้คนที่สมมติว่าใครที่โดนบูลลี่เหมือนกันหรือว่าคนที่มีใครพูดในแบบที่ไม่ดีอะค่ะอยากให้ทุกคนได้ stand up แล้วก็สู้เพื่อตัวเองค่ะเพราะว่าบางทีถ้าเรารอให้คนอื่นสู้ให้เราหรือรอใครมาปกป้องเรามันอาจจะช้าเกินไปได้
อะก็ต้องขอมาปกป้องตัวเองบ้างเนาะ
อืม
คือไม่คิดเลยว่าจะมีคอมเมนต์อะไรแบบนี้ตกใจมาก
ใช่ชาวเน็ตก็ขุดอีกแล้วขุดเก่งเก่ง
ใช
เหนื่อยแท่นดารานะบางทีอ่ะเพราะเราเป็นคนอ่านข่าวไง เราก็ต้องเหนื่อยที่จะต้องมาแบบว่าโดนชาวเน็ตจวกอีกเหมือนกัน
ใช่ก็อย่าบูลลี่กันเลยเพราะว่าเขาก็รณรงค์กันอยู่นะคะ
อืม ใช่ค่ะ มาต่อกันที่สาวเปิ้ลไอริณนะคะ ขอจบเรื่องสาวใบเตยอาสยามนั่นเอง
อา
หลังจากที่คนเนี่ยมีการขุดคลิปที่
อา
มีดราม่าในช่วงนั้นว่า
ใช่เมื่อก่อนที่เปิ้ลไอริณเนี่ยมีการแบบ
ใช่ที่ ขอสาปแช่งใดๆ
ใบเตยเอาไว้อะไรแบบนี้ซึ่งก็มีการแบบขุดมา
ใช่
rerun เพราะว่าก่อนหน้านี้มีข่าวเรื่องของใบเตยกับคดี Forex 3D อะไรแบบนี้ใช่ค่ะ
ถูกต้องค่ะ ทำให้หลายคนเนี่ยรู้สึกว่ากลับไปย้อนดูอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าขนลุกนั่นนู่นนี่
ใช่ แบบว่ามาก่อนการอะไรแบบนี้อะ
ใช่ เอาเป็นว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปฟังจากปากสาวเปิ้ลไอริณดีกว่าค่ะ
เอาจริงๆนะคะเปิ้ลน่ะขออนุญาตพูดเรื่องเนี้ยที่นี่เป็นครั้งสุดท้าย
ค่ะ
เพราะเปิ้ลมีความรู้สึกว่าขณะที่สปอตไลท์ด้านหนึ่งเขาดับไปแล้วสปอตไลท์ข้างเรามันสว่างขึ้นแล้วมันทำให้เราได้พูดอยู่คนเดียวเพราะฉะนั้นมันก็ไม่แฟร์กับเขาค่ะแล้วก็อยากจะให้เหมือนแบบว่าจบเรื่องเก่าๆไปได้แล้วเพราะอย่างที่บอกว่าตัวเองไม่เป็นคนแบบว่าไม่ชอบเห็นใคร
ค่ะ อืม เออ
ต้องมา เขาเรียกว่าอะไร <chuckles>
เดือดร้อนหรือ
ไม่ชอบเห็นใครโดน
เสียหาย
ทับถมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเราก็ไม่อยากจะเป็นคนทำอะไรอย่างนั้นด้วยอะค่ะ
อืมๆ ค่ะ ในความหมายที่พี่เปิ้ลพูดในวันนั้นน่ะค่ะมัน
ค่ะ ค่ะ
จริงๆมันหมายถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้นในวันนี้ไหมคะแบบความเป็นจริงอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วใน
หรือความ
viral ที่เพื่อนๆเห็นที่เปิ้ลบอกว่าเปิ้ลไม่อยากซ้ำเติมใครอะนะคะอันนั้นสัมกับอมรินทร์มาเป็นเดือนแล้ว
ค่ะ
สัมภาษณ์สัมมานานมากแล้วคือจริงๆแล้วเราเองก็พอจะแบบ ด้วยเซนส์เรามีความรู้สึกว่าวันหนึ่งอะมันจะต้องมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเราก็เลยพูดเผื่อเอาไว้ว่าจริงๆแล้วอะเราเองก็ไม่อยากจะซ้ำเติมใครจริงๆแล้วเขาสตาร์ทคำถามมาด้วยคำว่า
อา
เวลาเราโดนสาปแช่งอะเรารู้สึกยังไงเปิ้ลก็เลยหัวเราะขึ้นมาแล้วเปิ้ลก็เลยบอกว่าเปิ้ลไปสาปแช่งเขามากกว่ามั้งก็เลยมีโอกาสได้พูดเรื่องนี้ค่ะ
อืม อืม
แล้วจากวันนั้นจนถึงวันนี้เราให้อภัยเขาแล้วหรือยังครับ
เปิ้ลให้อภัยก่อนหน้านั้นไปแล้วเพราะว่าจริงๆแล้วเขาก็เคยมาบอกผู้จัดการเปิ้ลไว้แล้วว่าเขาต้องขอบคุณเปิ้ลด้วยถ้าไม่มีเหตุการณ์วันนั้นน่ะตัวเขาอาจจะไม่เปรี้ยงก็ได้เขาฝากโบมาบอกแล้วด้วยก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วค่ะ
อืม ก็คือณวันนี้ก็คือไม่ติดใจเขาแล้ว
ไม่ติดใจอะไรใครทั้งนั้นค่ะอยากแบบว่าเป็นไปได้นิพพานไปเลยชาตินี้ไม่อยากโกรธไม่อยากเกลียดใครทั้งสิ้นแล้วค่ะ
โอ้โฮ อา เออ
อย่างบางคนก็มองว่าเหมือนกรรมมันมาถึงแล้วทางฝั่งนู้นอะไรอย่างเงี้ย
คือเปิ้ลเชื่อว่าโลกนี้ไม่มีเรื่องบังเอิญแล้วก็ทุกอย่างมี เหตุผลของมันในการเกิดขึ้นจริงๆเราอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าเขาอาจจะสละตัวเองเพื่อที่จะได้มามีบทเรียนของเขาคือเขาอาจจะอยู่ในบทเรียนของตัวเองเพราะฉะนั้นเราเองต้องมองว่าเราได้ประโยชน์อะไรจากเรื่องนี้มากกว่าค่ะ
ทางด้านคุณเปิ้ลไอริณก็บอกว่าขอพูดแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวครั้งสุดท้ายแล้วเพราะว่าไม่อยากจะมีการทับถมอะไรแล้ว
ไม่อยากซ้ำเติมอีก
ใช่ไม่อยากซ้ำเติมแล้วเพราะว่า
เรื่องที่ผ่านมาก็ให้มันผ่านไป
ถูกต้องเพราะว่าตอนนี้ก็คือเหมือนแบบตัวเองมีโอกาสได้พูดอยู่คนเดียวอะไรแบบนี้ว่าไม่อยากจะแบบ พูดซ้ำเติมอะไรแล้วก็ขอ
ก็ให้อภัยก็อโหสิกันไปนะคะ
ใช่ก็จบๆกันไปอะไรแบบนี้นะคะอย่าแบบมีการแบบขูดคลิปอะไรแบบนี้เลยเพราะว่าทางโอเค
อืม ใช่ มันจะทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงอีก
ใช่ค่ะโอเคค่ะหมดเวลาของเราสองคนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะพบกันได้ใหม่ทุกวันไหนคะโฟกัส
ทุกวันจันทร์พุธศุกร์ค่ะเวลาเดิม5 โมงเย็นค่ะ
ใช่ค่ะทางช่องเพจมาดามเม้าท์และช่องทาง YouTube Madame Channel ค่ะวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ